ดนะ คุณพยายามติดตามใส่ใจคนที่คุณชอบ แต่เหมือนว่าเขาไม่สนใจคุณเลย
โอ้น้อยอ่ะ
โอ้โห ผมมันนอย เอ ไอ มากกว่า
<laughs> อ่ะไหนลองปริ้นออกมาดูสิจ้า
อ่ะลองปิ้นลองปิ้น
อ่านี่บินแล้วนี่บินแล้วผมบินแล้วเนี่ยนี่
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
อันนี้ไงนี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ่า
อ่า
อ่าเปิดแปะนะครับเก็บไว้
โอเคก็จะได้เป็นใบออกมาเลยแบบนี้
แล้วเป็นใบแบบออกมาเหมือน
ใช่เหมือนเป็นเซียมซี
เหมือนเป็นซี เอ็ม ซี
อ่
ใช่
อ่า
า
ว้าว
และแน่นอนสามารถสแกน คิว อาร์ code เก็บไว้ดูในโทรศัพท์มือถือได้
มือถือ
เก็บไว้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นอยอะอยากเล่นมั้งอ่ะ
เอาสิ
อ่ะ
เอาเว้ยครับ
ต้องเล่นสิคะต้องเล่นสิ
ไป home ก่อน
อ่ะ home where's my hand
น้องเพลเพลไม่งองแงนะลูก
ไม่งอแงครับแม่
น้องเพลเพลอยากเล่นต้องได้เล่นครับ
แต่ตอนนี้มืออยู่ไหนครับ หามือไม่เจอครับ
เอไอเขาหาคุณไม่เจออะ
อ่ะพูพูเอามือคืนก่อน
ไหนอ่ะ อันนี้
อ่ะ
ต้องยืนคนเดียวเธอเพราะยืนคู่เดี๋ยว
อ่
อ่า
เขาจะจับถูกออกมา
า
เริ่ม
โอเค
อ่ะโชว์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 
Start yes คุณเขย่าจ้า
ก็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 
ขยับขยับมือเดียวได้ด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาเออเออเออ
โอ้ยคุณเขย่าเบาอ่ะแรงแรงแรง
นึกว่าจะเต้น โอ้โห
แรงแรงแรง
โอ้
แรงอีก
นี่แรงแล้วนะ
แรงแรงเลยค่ะแรงอีก
แรงอีกแรงอีกคุณแรงอีก
ผมจะบินแล้ว
นี่คุณต้องแบบใส่เอวด้วยคุณต้องใส่เอว
ไม่ชนขอบ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าต้องหมุนเอวด้วยเออหมุนเอวหมุนเอวเร็วๆเออเออ
เออ เออหมุนเอวหมุนเอว
เออ
อันนี้ไม่ได้เซียมซีแล้วเต้นแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เต้นอ่ะเตรียมซี
เดี๋ยว
คุณคุณเอาใหม่เขย่าให้ชนขอบซ้ายขวาซ้ายขวาอ่า
ได้ละ
เห็นไหมล่ะต้องหมุนเอวด้วย
เออเอวมา
โอเค ขอดูหน่อย
และได้หมายเลขสา
สาม
ม
เอา เอา
I'm sorry
เริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่อ่ะ โอเค
สตาร์ทใหม่
ถ้าเกิด
ต้องเต้นแรงกว่าเดิม
ถ้าได้เลขสามถ้าได้เลขสามอีกคุณตกใจนะ
ถูกต้องหมุนเอวด้วย
อ่า
เออ
มันมันเต้นเบากว่าเดิมไม่ได้นะอันเนี้ย
ไม่ได้บอกไปเดินไม่มา
หมุนเอวคุณหมุนเอวเอ
เอาละ
อ
อ้าวได้เฉย
และได้หมายเลข
สาม
ยี่สิบสอง
ยี่สิบ
สอง
อ่ะ
ความรักคนโสดคุณกำลังมองหาความรักดีๆอย่างไม่ลดละอ่าแม้เป็นคนที่กล้าเปิดเผยความรู้สึกแต่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจสักที
อืม
ไม่แม่นเลย
ไม่แม่นอ่ะต้องเบอร์สามแน่เลยอ่ะ
ไม่แม่นเลย
ไม่แม่นเลย
เออ
เขาจะเขาเจอคู่ที่ถูกใจยัง ไม่แม่นเลยยี่สิบสองหนูไม่แม่นนะลูก
ไปดีกว่าพี่อ๋องไม่แม่นเลย
จริงไม่ไม่แม่นเราไม่ไม่แม่นหรือเราไม่ชอบเราก็แค่กด home เราไม่ต้อง save
ก็โด
ใช่
ไ
แค่นั้นไม่
แล้ว
ง
ต้องเป็น
อ่า
อ่า
อ่ะมา
ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ของเรา
เล่นกันได้นะครับ The Dragon Fortune Teller Love Stick by Mandarin
ครับ
อ่า ยายบอย
ไปไปกันต่อ
ภูภูเพลเพลพี่อ๋องอยากได้วอลเปเปอร์ที่ทำเป็น เอ ไอ อ่ะ
ได้ผมทำให้เลย
ได้เลยครับพี่อ๋องผม
พาพี่อ๋องไปหน่อยได้ไหมลูก
ได้เลยครับ
นี่ครับ
นี่ next station นะครับ
อ่า
เราอยู่กันที่ Wallpaper เอ ไอ
เฮ้ เราสามารถมาสร้างภาพพื้นหลังหน้าจอโทรศัพท์มงคลได
อ่า
ครั้บ
เฮ้ยเรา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  Chinese New Year ดี
เราต้องเลือก
กว่าอ่า
Chinese New Year ก่อนนะ
เลือกธีม
เฮ้ยเขาให้ใส่ keyword
คุณพิมพ์สิคุณอยากพิมพ์อะไร
ใช่
เราอยากได้เอ่อ
นี่คำแรกมาผมเอง
ใส่ keyword เลย
ว่าว่าว่า
Love
เอ้ย
Love
แหมขับเคลื่อนด้วยความรักชนะ
เลิก อยู่แล้ว
งั้นเราขอ race อ่า race การแข่ง
อ่า
การแข่ง แล้วนี่ต้องอะไร
การแข่ง
อันสุดท้ายเราก็ต้องเป็นแบบ Chinese หน่อย
ได้
อ่า
It's a dragon
ยังไง
เอ๊ะ
It's a dragon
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 อ่
Dragon
Dragon
า
โอเค
yes dragon
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไง Dragon จริงเนี่ยตัว R ใหญ่
ไม่เป็นไร
Dragon
อ่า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 พิมพ์ใหม่พิมพ์
เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเริ่มใหม่หมดเลย
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ a dragon ใหม่
เริ่มใหม่ Dragon right อ่
โอเค
Dragon
ต
า
อ่ะลองดูซิเขาจะ
กลง
generate ออกมาให้เราเป็นยังไง
ตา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 หมุน
Love Race Dragon
เออ
Love Race Dragon
Dragon Dragon
อ่าออกมาเป็น
นะคะ
สามารถเอาไปตั้งเป็น wallpaper ได้จริงๆ
ได้เลยครับ เดี๋ยวสแกนออกไปเลย
โอ้ สีขาวนั่นเอง
ยัง
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยอลังการอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยข้างนะ
เฮ้ยมันใช่นะ
เป็นมังกรที่กำลังอยู่ในสนามแข่งรถ
ว้าว
ที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะมีดอกซากุร
ซากุระ
ซากุระด้วย
ะ และดอกซากุระและข้างล่างเป็นดอกโบตันบ่งบอกถึงความรัก
อ่า
เออความจินตนาการ
เข้าใจยัง
ไม่เข้าข้างนะ
เราเลิศมากเนาะ
เอ ไอ ทำให้เราเราต้องคิดสู้ เอ ไอ กลับไป
อ่า
เข้าใจยัง
แกเชื่อมโยง
แล้วตรงคอของดราก้อนเนี่ย
ยังไงคะ
สักเป็นรูปดอกโบตัน
รอยสัก เป็นสัญลักษณ์
โอ้โ
ว้าว
ใช
ห
นี่
่
สัน
ถูกต้องและในตาของมังกรมองไปที่ถนนเพราะกำลังแข่ง